สวัสดีครับ แม่บองโอนทุกๆเนี่ยนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาพบมาพ้อกันนะผมมาแดงเคยและช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับทุกคนวันนี้ก็ พาทุกคนทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ สามย่านมิตรทาวน์นะครับทุกคนนะบรรยากาศวันนี้นะครับท้องฟ้าแจ่มใสนะครับนะ สวยงามนะครับทุกคนนะก็ ช่วงกลางวันนะครับนะ ก็ข้างนอกก็ร้อนพอใช้ได้นะทุกคน <laughs> ก็นะอย่างว่าเลยครับบรรยากาศนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับนะโอเคนะครับทุกคนนะก็วันนี้ผมก็ได้เป็นเมนูนะเรียกว่าข้าวผัดผักรวมเนาะ ข้าวผัดผักรวมเจนะครับนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแกงส้มผักรวมนะครับทุกคนนะ ก็เป็นเมนูเจเหมือนกันนะครับเนี่ยคนเจนะครับนะ ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงการทานเจอยู่นะครับทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นไดฟุกุนะครับนะ เดี๋ยวค่อยแกะได้นะโอเคนะครับจนนะก็ มาแซ่บมาจวดคือเขานะครับโอเคก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดก็ถามข่าวทำข่าวทุกคนทุกท่านนะเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนสบายดีเนาะ มีเงินมีทองใช้นะครับส่วนผมก็สบายดีนะครับนะ ร่างกายก็ร่วงโรยตามกาลเวลานะ <laughs> เดี๋ยวนั่นเสื่อมเดี๋ยวนี่เสื่อมนะครับต้องหาหมอนะก็อย่าไปคิดเยอะเนาะเป็นเรื่องปกติของสังขารนะครับนะโอเคนะครับทุกคนนะก็จวดๆเลยแล้วกันนะครับ ลองแกงส้มหน่อยก็ได้นะครับ แกงส้มก่อนนะครับเป็นไงบ้างนะลองทดดูหน่อยนะ อืมใช้ได้ครับอร่อยครับ ข้าวผัดผักรวม ช่วงนี้ก็อาจจะไม่มีเมนูเด็ดๆแซ่บๆนัวๆเนาะ ก็จะอาจจะเป็นเมนูเจเจนะครับทุกคนนะก็ ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ทานเจเนาะ อาจจะไม่เน้นเมนูโปรตีนเกษตรนะครับผม คล้ายๆว่า เขาทำให้เหมือนเนื้อโดยเอาแป้งมาทำไง หรือว่าเอาเต้าหู้มาทำ เราเรียกว่าโปรตีนเกษตร นี่อันนี้เขาก็เอาฟองเต้าหู้มาทำ แล้วก็จะเป็นคล้ายๆหมู สมมุติจินตนาการว่าหมู แกงส้มผักรวมก็อร่อยนะครับทุกคน ใส่เห็ดหอมด้วย นะครับ หมูจากโปรตีนเกษตรนะครับ ก็ เรื่องของการกินเจหรือว่าทานเจเนี่ย บางคนก็ คิดว่าเอ๊ะทำไมต้องทาน ทำไมต้องกิน คือจริงๆแล้วนะอย่างทัศนคติหรือว่ามุมมองของผมในการกินเจเนี่ยคือ ผมมองว่ามันเป็นโอกาสไม่ทานเนื้อสัตว์ละเว้นจากการทานเนื้อสัตว์เนี่ย มันจะทำให้ร่างกายของเราสุขภาพของเรา มันได้ขับถ่ายนะ อะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับอาจจะเป็น สารเคมีหรืออาจจะเป็น อะไรที่มัน เป็นพิษต่อร่างกายเราอะนะครับขับออกมา ในช่วงที่เรากินเจนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะผมก็กินทุกปีนะครับเรื่องของการกินเจนะครับ ถือว่าถือว่าเป็นโอกาสนะครับในการที่เราได้ละเว้นนะครับ แต่ถ้าเรากินแล้วเราควบคุมได้เราจะถือศีลไปด้วยกินเจไปด้วย ถ้าเราทำได้เราปฏิบัติได้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์นะครับของการกินเจนะครับส่งผลให้ ชีวิตของเรา รุ่งเรืองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการฝึกความอดทนนะครับ เพราะการกินเจเนี่ยคนกินน้อย อาหารก็หากินยาก นะถ้าเราไม่มีความอดทนนะ หรือแม้แต่อาหารที่เขากินปกติทั่วไปมันจะมีพวกเนื้อสัตว์เนื้อหมูอะไรพวกนี้ ถ้าเราไม่มีความอดทนข่มจิตข่มใจเราอะนะเราก็จะ ตะบะแตกหรือว่าเขาเรียกว่าเจแตกนะครับนะเพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ต้องทนกับสิ่งยั่วยุ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มีกลิ่นหอมนะครับ ดูแล้วมีรสชาติอร่อยนะครับดูแล้วมีรสชาติแบบแซ่บนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ยั่วยุเรานะครับ ถ้าเราไม่มีความอดทนเราฝึกความอดทนไม่ได้นะครับเราก็จะตะบะแตกนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นน่ะ เรื่องของการกินเจมันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับนะได้ทั้งความอดทนนะครับได้ทั้งอานิสงส์ ได้ทั้งเขาเรียกว่าระบบขับถ่ายของเรานะครับก็ดีขึ้นนะครับ ส่วนที่ว่าจะได้บุญได้กุศลหรือเปล่านั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ว่า ถ้าหากว่า เรื่องของบาปบุญคุณโทษมันมีอยู่จริงมันก็น่าจะส่งผล เป็นอานิสงส์ให้เรานะครับนะเพราะนั้นก็ ผมก็มีหลักยึดในการกินเจประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยจะต้องแบบนั้นแบบนี้นะครับก็ไม่ไม่ได้อะไรมากมาย ขนาดนั้นเพียงแต่ว่า อะไรที่มันทำแล้วส่งผลดีกับชีวิตแล้วก็ตัวเองอ่ะก็ เลือกที่จะทำ นะครับ โอ้โหเป็นทางการมากไปปะเนี่ย <laughs> รอบเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคน ก็โอเคครับอร่อยมากครับ แกงส้มผักรวมนะครับกับข้าวผัด ผักรวมนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อด้วยไดฟุกุนะครับนะ อันนี้ก็เป็นไดฟุกุเจนะครับทุกคน ว้าวโอ้โหไดฟุกุเจชาเขียวนะครับทุกคน ขออนุญาตนะครับขอ ขออนุญาตนะครับใช้มือเลยแล้วกันครับทุกคนนี่ จะดูความยืดหยุ่นของไดฟุกุชาเขียวนะครับตัวไส้ถั่วแดง ว้าว โอ้ อืม ชาเขียวเยอะมากนะทุกคน อร่อยครับ ไดฟุกุชาเขียว สอดไส้ ถั่วดำ อร่อย สุดยอดแซ่บ ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้นะครับก็ทานอาหารเจนะครับก็แซ่บๆจดๆนะครับทุกคนนะอร่อยนะครับ นะก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากขอบคุณหลายๆนะครับวันนี้อิ่มแล้วคงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพบกัน อี พี หน้าครับ ถ้าหากว่าชอบฝากกดไลค์ใช่ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย